ออกจากบ้านเลยแล้วจ้าวันนี้ แล้วก็
มากินข้าวกัน
อันไหนก็ได้บอส อันไหนอ่ะ
ถ้ามีเฟิร์นนั่งข้างกูมานี่
อย่ารักกูขนาดนั้นบอส
ไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาขิงดองไหมแม่
ไหนเกมดู
มาเอา
เอาแค่ที่เดียว
เมนู โหลดนานมากแม่
ขออภัยที่เน็ตช้าค่ะ
กดท่อนกด
แท็กซี่นี่นะเป็นแก้ว
ยังยังยังอ๋อ
แก้วแก้วยี่สิบเก้า
แอปก่อนกูก่อนกูดู
แต่ถ้าเกิดเป็นชาร้อนมันก็
กดกดนี้ไง
ซี่อยากกินแบบซี่เอาแบบซี่เกมว้าวแก๊กฮวยด้วยกินแก๊กฮวยดีกว่าแต่กูกลัวมันจะไม่ไหวอะแก๊กฮวยบางที่แม่งหวานบางที่แม่งกูอยากกินน้ำเปล่ากูอยากกินอะไรก็ได้ที่ไม่กระทบซูชิน้ำเปล่า
เฟิร์สเฟิร์สเอาแป๊บซี่ไหม
แบบซี่ชามะนาวเอเอวากาวากาเอเอแบบซี่กูเอาเอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
เร็วใครใครใครเอา
เอาทูน่าด้วยทูน่าทูน่า
มึงรีบจัง โอ้ยอย่าเพิ่งไป
เนาะอ๋อทูน่า
ขอโทษนะคะ ขอแก้วชาร้อนสองแก้ว
เอาอะไรอีกเดียว
กูควรจะหยิบอะไรอีก
อะไรอีกอุ้ยปลาไหลปลาไหลปลา
ปลาไหลปะ
อยากกินกุ้งนั้นอ่ะ
ไหลปลาไหล กุ้งกุ้งกุ้ง
กูก็เล็งกุ้งเหมือนกันอ่ะอ่ะแบ่งคนละคนละตัว
เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาแบบคนละจะแบ่งไหม
มัน เอาเอามามาอย่างอีก
อะไร
อันแบ่งกูด้วย
ไม่ได้ค่ะหยิบไปอีกอันหนึ่ง
หยิบไปอีกสิ
อืม
อุ๊ยปลาหมึกก็ดีว่ะหยิบปลาหมึกมาดิ
เอาไหม
เออ
มีอะไรอีกวะ มีอะไรอีกวะ
มึงเราต้องรีบขนาดนั้นเรากินทีละอันก็ได้ อ๋อมันเป็นน้ำร้อน
ว้
เพราะฉะนั้น
ระวัง
าว
เกมถ้าเกิดมึงเอาอันนี้ออกมันจะกลายเป็นน้ำร้อนเท่าปกติ
ระวัง ตกใจ
อ๋อ
หยิบสี่
มึงอะแหละ
กูก็มากดน้ำร้อนอยู่ดอก
ว้าว
แล้วเดี๋ยว
ทาลิปมาเรียบร้อยจ้า ผมใหม่ยิ่งยิ่ง
ควาย
กูต้อง กูต้องแบบว่าหามุมดีๆก่อน
อุ้ย อุ้ยลิปสีสวยเกม
เขาหลังให้เฟิร์สนั่งหัวโต๊ะมึง
ใช่ไหม
เอาด้วยหน่อยไหมบอส
อุ้ยข้าว
เออ
เขาบินเนี่ยอีอี
ดีนะกูหลบทันอ่ะอีเฟิร์สน่าเกลียดมาก ได้
น่ากูก็
เอาขึ้นไป
อร่อยอีบอส
เออไม่โอเค
มึงเนี่ย
อืม
ไม่กิน
เค็มนิดหน่อย
มันอ้วนมากเลยนะ
กินไปกี่อันแล้ววะ
ไม่รู้
พอแล้วอีดอกไอ้บาท
กูหนีอีเฟิร์สอยู่เนี่ย อีเฟิร์สมันตั้งกล้องแบบ
อ้าวข้าวแตก
อีเฟิร์สมันตั้งกล้องเฉียงมากเหนียงกูแบบอย่างเงี้ย
เหนียงออก
กู
เหี้ย
ก็กูบอกอะกูไม่ยอมไงเวลาแบบมีเฟิร์สนั่งข้างกูกูจะ
แค่อย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยบอสขอโทษบอสมึงมาวางอย่างนี้
โวยวายกูจะห้าม
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยมึงเอามึงเอาออกไป
กูสามารถกินข้าวกับปลาแยกได้ไหม
โอ้ตกใจหมด
อีบ้าอีบ้าเยี่ยมากมันข้าวมันแบ่งครึ่งดู
ไม่ มันหักเองอ่ะ
เออที่มึงบอกว่าน้องมึง
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
กดอะไรให้ปะ
แต่ว่าข้าวมันแตกไปแล้วค่ะ
กูกด iPad ให้น้องแต่ว่าแม็กอะของกู เราใช้สิทธิ์น้องกด
ไม่ประสบความสำเร็จในการกินอย่างแรง
MacBook
อืม
อู
ว้าว
ตัวใหญ่มากถ้วยใหญ่มาก
มิโซะหอยลาย ว้าวหอยเต็มถ้วยเลยอ่ะ
ใช่จ้า
อ้าว กูไม่ได้สั่งอีนั่นไปหรอกกูก็นั่งรออ่อมอยู่
อีดอก
สั่งแหละ
สั่งมันสั่งทิปอีดอกแล้วมันก็รอว่าเมื่อไหร่อุด้งมันจะมาส่งสักที
เออดอก
สั่งทิป
สั่งทิปอีเวนก็คือหลังจากที่แตกมาทุกชิ้น เฟิร์สก็คือเรียนรู้วิธีการ
นี่นะคะ
คีบให้ไม่แตกอีดอก
อืม
เก่งมาก
เก่งมาก เห็นไหม
เหมือนเหมือนแบบน้องหน้ากำลังกินปลาในตัวแรกเลย
เออปกติอะเวลาอยากกินอะไรก็เอาหินเทาะตอนเนี้ย
อืม ใช่
ตอนนี้มีตะเกียบแล้วก็ต้องฝึกนิดนึงอีดอก
เห็นไหม
เจมส์เจมส์พุดดิ้งกูมาแล้ว ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
พุดดิ้งพุดดิ้งหยิบเลยจ้า เอาเลยเลย หลังจากกินเสร็จ
แล้วก็ดูทิชชู่นะคะ ทิชชู่จะมีแต่ลิปสติก
อิ่มไม่ไหวแล้วจ้ะแม่
เซนนี่บอกว่าน้องเหมือน
น้องเหมือน
อาหาร
อาหารแมวเปียกแบบว่าตอนเช้าเพิ่งแกะซองเลยแล้วก็แบบให้แมวกิน พอหยิบแล้วหยิบแซลมอนกินปุ๊บขึ้นจมูกใช่เลยกินเดียวกัน
อืม
เซนนี่คือฝืนมาก
ไม่เลยเหรอ
เก็บเศษเทมาดิ
อะพยายามจะกินให้หมดเสียดายแต่ว่าก็แบบไม่สามารถกินได้
โอ้ หนูแบบ remind ตลอดเวลาเลยว่าแบบแมวก็กินแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
แมวกูก็แดกแบบนี้
เบาค่ะ
อุ้ยทำไมไม่โกนหนวดทำไมไม่โกนหนวดบอส
เออเออลืม
มันไม่โกนหนวดมึงดู
เออมันมีหนวด
มันไม่โกนหนวด
ตายแล้วบอส
ไหนไม่เห็นหรอก
เออไม่เห็นนะควาย
เออ มันไม่เห็น
ทำไมไม่โกน
เกลียดกันแบบถึงก็แล้วก็แบบบิดใส่ขวา
อย่าถ่ายกูอ้วนก็พอ